สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอพบกับน้องเปรี้ยวเสรีไทยรถสวยสุราษฎร์ธานีกันอีกแล้วนะคะ พี่ๆทุกท่านที่ผ่านไปผ่านมา เห็นคลิปนี้อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะคะ วันนี้น้องเปรี้ยวจัดคันนี้มาให้ค่ะ Toyota Revo Double Cab 2.4 Prerunner นะคะ คันนี้เป็นตัว High เลยลูกค้าได้ปี 2021 นะคะ จดทะเบียนในปี 2564 นะคะ บอกเลยว่าได้ตัวท็อปสุดเลยนะคะ และก็มาพร้อมรถเกรด A รับประกันไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมราคาเพียง 669,000 บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าป้ายแดงนะคะ จะตกอยู่ล้านกว่าบาทเลยลูกค้าคันนี้ ใช้งานไปแค่ 71,000 กิโลเท่านั้นนะคะ ลูกค้าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเลยนะคะ จดทะเบียนในวันที่ 18 พฤษภาคม 2564 เลยนะคะ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงเลย ลูกค้าบอกเลยว่าสวยเกรด A นะคะ รับประกันนะคะ และก็มีwarranty หลังการขายกับคุณลูกค้าด้วยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้สวยมากนะคะ ออปชั่นครบนะคะ เดี๋ยวน้องเปรี้ยวพาไปดูทั้งภายนอกและภายในของรถคันนี้เลย เริ่มตั้งแต่กระจังด้านหน้าเลยลูกค้านี่เลยนะคะ อาจจะใกล้นิดนึงนะคะ เนื่องจากคันนี้นะคะ จอดใกล้นิดนึง อันนี้มาพร้อมโฉมหน้า Entry โฉมหน้าหมูป่าเลยนะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วที่เขี้ยวนะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์หน้าให้ถึง 2 จุดเลยลูกค้านะคะ ได้ในส่วนของดวงไฟโปรเจคเตอร์นะคะ คันนี้สภาพสวยๆ เกรด A แบบนี้เลยลูกค้านะคะ ดวงไฟใสกริ้งไม่มีคราบเหลืองเลยนะคะ อันนี้พร้อมกระจังด้านหน้าคาดด้วยโครเมียมมาพร้อมสีดำสวยๆ แบบนี้เลยค่ะ ใครได้ไปคุณภาพคุ้มเกินราคามากๆกับเจ้าคันนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยนะคะ มาพร้อมล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานเป็นล้อแม็ก two-tone เลย ได้ลายใหม่เลยลูกค้าคันนี้นะคะ ได้ยางปีใหม่ด้วยนะคะสำหรับรถคันนี้ลูกค้าได้ยางปี 24 เลย ดอกยางหนาๆเน้นๆแบบนี้เลยนะคะ สีดำสวยมาก ให้ดูร่องรอยของการขีดข่วนนะคะ ไม่มีเลยลูกค้านะคะ ใครที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมคันนี้นะคะ ทักไลน์หาน้องเปรี้ยวได้เลย ที่เบอร์ 0903247586 เบอร์นี้ลูกค้า add ไลน์ได้เลย เดี๋ยวน้องเปรี้ยวแปะเบอร์ไว้ให้นะคะ มาพร้อมนี่เลย ที่กระจกนะคะ คาดด้วยโครเมียม มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวนะคะ ลูกค้าแล้วก็ติดฟิล์มให้ใหม่แล้วทุกบานเลยนะคะ มีบันไดขึ้นลงให้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เป็นระบบเปิดประตูแบบ smart keyless นะคะ โครเมียมแล้วก็เป็น keyless ด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ดูภายในของคันนี้นะคะ ตั้งแต่ฝั่งคนนั่งข้างเลย ภายในนะคะมาพร้อมสีดำนะคะ อันนี้เป็นสีดำตัดกับสีบอลหัวน็อตไม่ขยับนะคะ อันนี้มาพร้อมเบาะหนังค่ะ ลูกค้าได้เบาะหนังนะคะ สภาพสวยเต่งตึงมากนะคะ เป็นรถปี 2021 นะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำให้ 1 ช่องนะคะ มีช่องเก็บอุณหภูมิให้ด้วย แช่โค้กได้นะคะ เดินทางใกล้ไกลได้หมดเลยลูกค้า มีช่องใส่ของกว้างขวางนะคะ มีคู่มือมาให้ครบทุกจุดเลยนะคะ ลูกค้า มีที่จับเวลาขึ้นให้ด้วยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะสูงเกินไปนะคะ ลูกค้า ต่อมานะคะ มาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันเลย คันนี้ นะคะ ตั้งแต่ขอบประตูเลยลูกค้า มีปุ่มล็อกเด็กมาให้นะคะ หัวน็อตค่ะ สภาพสวยมากๆนะคะ คันนี้ลูกค้าบอกเลยใครได้ไปคุณภาพคุ้มเกินราคานะคะ อันนี้มีที่พักแขนให้ตรงกลางนะคะ มีที่ใส่แก้วน้ำให้ถึง 2 ช่อง สามารถติดตั้งคาร์ซีทได้นะคะ ฝ้าเพดานไม่มีรอยร้าวรอยเจิมนะคะ มีที่แขวนเสื้อให้ด้วยนะคะ ด้านหลังมีมาให้ทุกจุดเลยนะคะ ลูกค้าอาจจะมืดนิดนึงนะคะ รถจอดอยู่ในที่ร่ม แต่ลูกค้าสามารถให้น้องเปรี้ยวส่งรูปภาพให้ดูเพิ่มเติมได้นะคะ ในส่วนของไฟด้านหลังค่ะลูกค้า ดีไซน์มาแบบใหม่เลยนะคะ นี่เลยแบ่งเป็นสัดส่วนอย่างดีนะคะ สวยงามมาก กลางคืนก็มองเห็นได้ ง่ายนะคะ ไฟเบรกไฟท้ายมาพร้อมกันชนด้านหลัง มีเซ็นเซอร์ให้ถึง 4 ตำแหน่งนะคะ ขึ้นลงได้สะดวกนะคะ และก็มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยสำหรับคันนี้ออปชั่นครบนะจ๊ะ แม็กไลเนอร์ค่ะ เดิมๆจากโรงงานเลยลูกค้า สภาพ 90% เลยนะคะสำหรับคันนี้ใครได้ไปคุณภาพคุ้มเกินราคาแน่นอน สวยดูดีคุ้มเกินราคานะคะ ลูกค้า ล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กก็ชนะเลิศแล้วค่ะลูกค้าคันนี้ นะคะ ขึ้นลงได้สะดวกสบายนะคะ ต่อมาค่ะ มาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลัง รับประกันไม่มีชนหน้าไม่มีชนหลังไม่มีชนข้าง นะคะ มีวารันตีหลังการขายกับคุณลูกค้าแน่นอนนะคะ ในส่วนของนี่เลยปุ่มล็อกเด็กนะคะ มีให้ทั้งสองฝั่งเลย หัวน็อตไม่ขยับนะคะ ภายในมาพร้อมเบาะหนัง สีดำบอกเลยว่าเบาะหนังสีดำนะคะ กันเปื้อนได้ดีมากๆนะคะ ฝ้าเพดานไม่มีรอยราวรอยเจิมด้านหลังมีช่องแอร์ให้นะคะ ลูกค้า คันนี้ออปชั่นครบนะคะ หัวนน็อตไม่ขยับเม็ดอาร์ตเดิมโรงงาน นะคะ เม็ดอาร์ตเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้า มาดูในส่วนของฝั่งคนขับกันบ้างนะคะ เป็นระบบ Smart Keyless นะคะคันนี้ เริ่มตั้งแต่ฝั่งขอบประตูเลยค่ะ เป็นระบบไฟฟ้า ปรับกระจกไฟฟ้าได้นะคะ ควบคุมนะคะ ที่ข้างประตูเลยนะคะ ในส่วนของฝั่งคนขับค่ะ ลูกค้าจะได้ในส่วนของเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ ปรับไฟฟ้าได้4ทิศทางเลยลูกค้า ขึ้นลงได้ สะดวกนะคะ มาหน้ามาหลังได้หมดเลยนะคะ เอาขึ้น ปรับไฟฟ้าด้วย อันนี้หัวน็อตข้างประตู นะคะเบาะก็ได้ในส่วนของเบาะปรับไฟฟ้านะคะและที่สำคัญได้พวงมาลัย มัลติฟังก์ชัน ควบคุมที่พวงมาลัยเลย ไม่ว่าจะเพิ่มเสียงหย่อนเสียง รับสายโทรศัพท์นะคะ เลื่อนเพลงนะคะ ลูกค้าควบคุมที่พวงมาลัยได้เลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้ และก็ได้ในส่วนของปุ่มพุชสตาร์ทนะคะ ลูกค้า ออปชั่นภายในนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ มาในส่วนของหน้าจอสัมผัสอย่างดีเลย นะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ เกียร์แบบอัตโนมัตินะคะ มีปุ่ม Eco Mode Power Mode มาให้ Air Auto ด้วย นะคะ ลูกค้าภายในสวยหรูหรามากสำหรับเจ้าคันนี้ ใครได้ไปคุณภาพคุ้มเกินราคาแน่นอนนะคะ ลูกค้าฝ้าเพดานบอกเลยว่าไม่มีรอยร้าวรอยเจิม มีช่องใส่แว่นให้นะคะ ด้านข้างมีกระจกมาให้ ฝั่งคนขับไม่มีนะคะ ลูกค้าอันนี้นะคะ และที่สำคัญลูกค้าได้กุญแจรีโมทด้วยนะคะคันนี้ ออปชั่นครบภายใน อันนี้ลืมเอากุญแจมาลูกค้าที่จริงสตาร์ทเครื่องให้ดูนะคะ แต่ถ้าใครอยากดูเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อหาน้องเปรี้ยวได้เลยสำหรับเจ้าคันนี้ เดี๋ยวย้ำสเปคกันให้อีกสักรอบ สำหรับคันนี้นะคะ Toyota Revo Double Cab 2.4 Highlander โฉมหน้าหมูป่าตัวท็อปนะคะ ปี 2021 ราคาเพียง 669,000 บาทเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าคุณภาพคุ้มเกินราคา ออปชั่น มากเหลือล้นนะคะ ลูกค้ากับรถปี 2021 ได้รถปีใหม่เลย สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้าออกได้ทุกอาชีพ ไม่ว่าลูกค้าจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่ รับจ้างทั่วไปข้าราชการเกษตรกรเจ้าของธุรกิจออกได้หมดเลยนะคะ อาชีพอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่สามารถอ้างอิงถึงแหล่งที่มาของรายได้ได้ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ แล้วก็ซื้อขายกันทั่วไทยเลย จัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านนะคะ ลูกค้าไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนภาคไหนน้องเปรี้ยวก็ส่งรถให้ถึงที่จัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่น้องเปรี้ยวมีถึง 4 สาขาเลยลูกค้าสาขาสำนักงานใหญ่นะคะ กรุงเทพมหานครมีนบุรีหนองจอกนะคะ สาขาโซนภาคอีสาน จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอโนนดินแดงนะคะ และก็สุราษฎร์ธานี มี 2 สาขา สาขาในเมืองสุราษฎร์ธานี และสาขาทางไปสนามบินสุราษฎร์ธานี ลูกค้าใกล้ที่ไหนเข้าที่นั่นได้เลยนะคะ ออกรถออกได้ทุกอาชีพ และคันนี้สวยมาก ค่างวดก็ไม่แพง ตกเดือนละหมื่นนิดๆ แต่ลูกค้าได้รถตัวท็อป รถไว้ใจได้ว่าไม่มีชนมานะคะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม และที่สำคัญเราตรวจรถมาให้ลูกค้าแล้วด้วย จากบริษัท Cool Inspection นะคะ 344 รายการ และยังไม่หมดตรวจรถจากบริษัท Teacher 274 รายการให้กับคุณลูกค้า และก่อนลูกค้ารับรถไป เรายังมีช่างของเราตรวจรถให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ 30 รายการเปลี่ยนถ่ายของเหลว QC ให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ และก็มาพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆ เด็ดๆ มากมายให้กับคุณลูกค้านะคะหากลูกค้าสนใจเราก็มีมาให้ หรือลูกค้าอยากได้ราคาที่ต่ำกว่านี้ น้องเปรี้ยวมีมาให้อีกหนึ่งคันค่ะพี่ๆ มีมาให้อีกหนึ่งคันค่ะสำหรับคันนี้เลยนะคะ คันนี้ลูกค้าจะได้ Toyota Revo Double Cab เช่นเดียวกัน แต่คันนี้ได้โฉมหน้า Rocco นะคะ คันนี้มาพร้อมโฉมหน้า Rocco ปี 2019 เป็นตัว E Plus นะคะ เป็นตัวรองท็อปตัว Plus นะคะ มาพร้อมโฉมหน้า Rocco สวยๆ แบบนี้เลย ได้ดวงไฟโปรเจคเตอร์ด้วยนะคะ บอกเลยว่ามีไฟตัดหมอกมาให้พร้อมสำหรับคันนี้นะคะ ออปชันภายในของเขาก็สวยงามคุ้มค่ากับการใช้งานเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ได้ล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานนะคะ ล้อแม็กจะแตกต่างจากคันเมื่อกี้ กระจังด้านหน้าก็จะแตกต่างกัน ใครชอบสไตล์ไหนก็เอาคันนั้นไปได้เลย แล้วก็สามารถเอารูปเพิ่มเติมได้นะคะ กระจกคาดด้วยโครเมียมมีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวนะคะ ที่เปิดประตูเป็น โครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้ามีการโรยให้นะคะ คันนี้ติดคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยแล้ว บันไดมีทั้งสองฝั่งเลยนะคะ อันนี้รถเพิ่งเข้านะคะ ยังไม่ได้ล้างนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้เลยค่ะ อันนี้แม็กไลเนอร์นะคะ ส่วนด้านหลังค่ะ มีกล้องมองหลังมาให้ด้วย นะคะ มีกันชนหลัง มีกล้องมองหลังมาให้ค่ะสำหรับคันนี้ นะคะ คุณภาพคุ้มเกินราคาแน่นอน สภาพสวยๆ เดี๋ยวพาไปดูภายในกันนะคะสำหรับเจ้าคันนี้ลูกค้า ภายในของเขานะคะ ตั้งแต่ฝั่งคน ห้องผู้โดยสารด้านหลังเลย อันนี้สวยมากนะคะ มาพร้อมเบาะหนังค่ะ เดินด้ายสีแดง เบาะหนังแต่งตึงมากลูกค้าสามารถติดตั้งคาร์ซีทได้นะคะ ในมีที่พักแขนมาให้เรียบร้อยสำหรับคันนี้ มีช่องใส่แก้วน้ำให้ถึง2ช่อง ฝ้าเพดานไม่มีรอยราวรอยเจิมค่ะ มีที่ แขวนของให้นะคะ ขึ้นลงได้สะดวกนะคะสำหรับคันนี้มีที่จับมาให้เรียบร้อย ให้ดูตรงหัวน็อตนะคะน็อตเดิมๆจากโรงงาน เม็ดอาร์ตเดิมนะคะ เม็ดอาร์ตเดิมๆเลยนะคะ ใครอยากดูทั้ง4บานก็บอกได้นะคะทักหาน้องเปรี้ยวได้เลย ปุ่มล็อกเด็กมีให้ค่ะ มีให้ทั้งสองฝั่งนะคะ ต่อมามาดูในส่วนของฝั่งคนขับเลยออปชั่นคันนี้ เป็นระบบไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะคะ ให้ดูเลขไมล์ของคันนี้ค่ะ ไมล์น้อยมาก ไมล์เพียง 70,000 นะคะ มาพร้อมพวงมาลัย multifunction สามารถเพิ่มเสียงหย่อนเสียงได้เลื่อนเพลงได้ รับสายโทรเข้าโทรออกได้ หน้าจอสัมผัสเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ แอร์ เป็นระบบ manual นะคะ แล้วก็เกียร์อัตโนมัติเช่นเดียวกัน ปุ่ม Eco Mode อยู่ด้านข้างเลยนะคะ ใช้งานได้ง่ายนะคะ ฝ้าเพดานไม่มีรอยร้าวรอยเจิมนะคะ เบาะหนังสภาพสวยๆแบบนี้แต่งตึง อันนี้เป็นระบบนะคะรีโมทเสียบนะคะ ลูกค้า นะคะ ส่วนเบาะนะคะ ปรับปกตินะคะ ความแตกต่างทั้งสองคันมี หากลูกค้าชอบคันไหนนะคะ ก็ ติดต่อมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวย้ำสเปคคันนี้ให้อีกสักรอบนะคะสำหรับคันนี้ Toyota Revo Double Cab ปี 2019 549,000 บาทเท่านั้นค่ะ ย้ำ 549,000 บาท เป็นตัว E Plus นะคะ ปี 19 เลยลูกค้า คันนี้สภาพสวยๆเลยนะคะ ผ่อนแค่เดือนละ หมื่นนิดๆเท่านั้น ชอบคันไหนจัดคันนั้นได้เลยลูกค้า หากลูกค้าสนใจอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมสามารถติดต่อหาน้องเปรี้ยวได้เลย ที่เบอร์ 0903247586 เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลย ย้ำอีกครั้ง 0903247586 เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลย ลูกค้าชอบป้ายทะเบียนไหนก็ทักหาน้องเปรี้ยวได้เลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศนะคะ การปล่อยรถของเรา อันนี้เป็นรูปภาพนะคะ แค่คร่าวๆเบื้องต้น อันนี้ลูกค้าออกรถกับเราไปไม่ได้มีหน้าม้าออกจริงนะคะ ซื้อขายกันจริง การันตีด้วยยอดขาย 20 ปีและ 4 สาขานะคะ สาขากรุงเทพก็มีสาขาบุรีรัมย์และสุราษฎร์ถึง 2 สาขา ลูกค้าซื้อแล้วกลับมาซื้อซ้ำ นะคะ แล้วมีรถให้ลูกค้าเลือกมากมาย ไม่ว่าลูกค้าจะอยากได้รถสเปคประมาณไหน รถเก๋งน้องเปรี้ยวมีตั้งแต่เครื่องยนต์1,200นะคะ จนถึงเครื่องยนต์ 2,000 เลย กระบะแคปก็มีทั้ง Toyota Revo และ Isuzu D-Max เลยนะคะ 4 ประตูมีทั้งตัวเตี้ยและตัวสูงเลยลูกค้า รถตู้ก็มีนะคะสำหรับรถตู้มีทั้งรถตู้หน้ายาว รถตู้เวนจูรี่นะคะ รถตู้หน้าสั้นสีขาวสีบรอนซ์เกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้น้องเปรี้ยวมีให้ลูกค้าเลือกหมดเลยเบาะผ้าเบาะหนัง มีไฟแนนซ์รองรับทำป้ายเหลืองด้วยนะคะ ไม่ได้มีแค่นี้นะคะ อย่างที่บอกมี4สาขานะคะ มีในส่วนของรถ ต่อเดียวด้วยนะคะ ตู้ทึบ ตู้ห้องเย็น กระบะแครี่นะคะ รถคอกเพลาลอย รถกระบะตอนเดียวหรือ 4 ประตูมีให้ลูกค้าเลือกหมดเลยนะคะ สนใจรถแบบไหนก็ทักหาน้องเปรี้ยวได้นะคะสำหรับวันนี้น้องเปรี้ยวต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าพาดูรถรุ่นไหนรอติดตามรับชมได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ